ทุกคนสาวลาวเที่ยวไทยทุกคนถึงกับอึ้งเมื่อรู้รายได้ของพนักงานเก็บขยะของฝั่งไทยทุกคน โอ้โห ทุกคนน้องลาเห็นเลยก็ยังแบบอึ้งนะทุกคนบ่คิดว่าอ่าเงินเดือนของพนักงานเก็บขยะฝั่งไทยจะหลายขนาดนี้ทุกคน แถมยังมีอาสวัสดิการอีกด้วยนะทุกคน โอ้โห ประเทศไทยทุกคน เขาใส่ใจกับประชาชนหรือว่าพนักงานมากทุกคน สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตธิดา Chanel เด้อ พี พี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้น้องรัฐจะมา reaction คลิปของสาวลาวทุกคน ก็คือสาวลาวมาเที่ยวไทยทุกคนเพิ่นไปสัมภาษณ์หรือว่าไปถามพนักงานของฝั่งไทยทุกคน นั่นก็คือพนักงานเก็บขยะของฝั่งไทยทุกคน โอ้โห พอฮู้รายได้แล้วนะทุกคนสาวลาวแทบกับอึ้งเลยนะ คืออ่าเงินเดือนของพนักงานเก็บขยะฝั่งไทยนะทุกคนหลายหมื่นบาททุกคน โอ้โหน้องลาเห็นแล้วยังออนซอนนะทุกคน ขนาดพนักงานเก็บขยะของฝั่งไทยนะทุกคนยังได้เงินเดือนหลายขนาดนี้เนาะมื้อนี้น้องรัฐก็สิพาทุกคนมาเบิ่งมาชมเนาะอ่าคลิปของอ่าสาวเดียเนาะเดียสาวลาวทุกคนที่เพิ่นไปสัมภาษณ์หรือว่าไปถามพนักงานเนาะว่าได้เงินเดือนหรือว่าอ่าค่าสวัสดิการในการทำงานเท่าใดทุกคนมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลย
ความสะอาด
สบายดี แม่อู้ยอมหับเลย
ขยะเศษเดียวก็เก็บ
นับถือน้ำใจหนูมาจากประเทศลาวเพิ่ง
สาวลาวมาจากประเทศลาวบ่เคยเห็น
ขอขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยได้ไหมคะ หนูเพิ่งเคยเพิ่งรู้ว่าทำไมพื้นอ่ะ สะอาดมากเลย เดินไปไหนขยะไม่มี วันนี้หนูรู้แล้วค่ะว่าทำไม เพราะคนไทยขยันและก็รักษาความสะอาดได้ดีมากเลยโอ้โหสุดยอดจริง ๆ ค่ะ โอ้
น่ารักหลาย
หนาแห้งเนาะขอขอถ่ายหุ่นเราเอาเอาเอาอีกคลิปหนึ่งขอ
เดี๋ยว อาถ่ายรูปน้องๆถ่ายรูปน้อง
ขอถ่ายขอถ่ายหุ่นน้ำหน่อยเด้อ
โอ้น้องจันน้องจันถ่ายรูปแล้ว นี่ฮีโร่ของเมืองไทย
เดี๋ยวจะเสียจัด
โอ้ ขอบคุณครับ
เอาขอบคุณค่ะ
เบิ่ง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 นี่
ดีใจหลายป้าดพ่อพี่น้อง
เอาเบิ่งเนี่ยเอาเบิ่งเนี่ย
โอ
อีหยังนะน้องจันอีหยังนะ
้
รถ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 
ไหน
อ่ะอีหยังนี่เบิ่งนี่อีหยังนี่สะพานลอยดินี่
โอ้
โอ้สะพานลอยเทิงอากาศอีกแล้ว
ป้าด
ไปไสก็เห็นแต่สะพานลอยเทิงอากาศเนาะพ่อพี่น้อง
น้องจัน
อันนี้จะเป็นรางรถไฟ
น้องจัน
อันนั้นจะเป็นทางด่วน
โอ
หูซึกบ้อ
นี่จะเป็นทางกลับรถ
มันหลายแห้งอะดี
คือเศษข้าวปุ้นบ่
ป้า ดบุญไหว้สนัด
จักเป็นอีสัง
สามสนไปมาอยู่ทางน้องจันขับรถหนึ่งน้องจันสิงบ่งงว่า
ขนาดนี้ยังบ่พ่อยังบ่พ่อใส่สำหรับคนไทยอุ้ยสื่นส้มอีกครั้งแล้วน้องจันหูบ่
ครับผม
และอันนี้นะเขาเจ้าใส่แต่เล็ก พ่อแม่พี่น้องฟังไทยใส่แต่เล็กทั้งนั้น
ใส่แต่เล็กที่แบบว่าเล็กที่แบบหนาๆเนาะบ่แม่นเล็กของแบบเกรดเอบนนะพ่อแม่พี่น้องเล็ก
เด็กยังดีแล้วนะ
แม่นเกรดเอแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
น้องน้อง น้องจันคิดว่ามูลค่าจะตกอยู่ประมาณจักหล่ะ
หลายเนาะน้องจัน นับบ่หลายเลย
ปาด อู้สุดยอดเลยพ่อพี่น้อง
เบิ่งทางทางวนทางบาดเพิ่น
ปาดเส้นหนึ่ง
ไปไปขึ้นเบิ่งมุมสูงกันอู้มันมันมาแล้ว
โอ้
โอ้ยรถไฟรถไฟรถไฟ
โอ้โอ้เขาอยู่ก็โอ้โอ้ยญาติญาติโอ้ใครมามาเคียงมาเคียงมาเคียงน้องจันเห็นบ่อู้
โอ้ โอ้ยน้องจันยาน
เห็นบ่ล้อมันเห็นบ่
เห็นบ่ทอ
ในรางรถมีแต่สายไฟยังใหญ่กันไปมาอยู่เนาะ
รถไฟฟ้ารถใส่น้ำมันเด้
ปา ด น้องเดียเอิญมาเคียงแต่สำหรับคนไทยเอิญยังไง
ฮะ
คนไทยเอิญยัง
อิหยัง
มาเคียงมันนะ
มันกิ่งล้อ
เอิญล่อโอ
ล้อ้ล้อรถ
ล่อรถปาด
มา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 อย่างสิความมาเบิ่งมุมสูง
ปาดเว้ยพี่น้องแบบแบบเส้นกระปุนด้วย
บอกให้บอกให้พ่อลุงทำบ้านเจ้าฟังแน่ว่านี่คือทางขับรถเด้อว่าสิ
พอลุงเอ้ยแหก
นี่คือทางขับรถ
แหกตาเบิ่งเด้อร้านสิบอก
แหกทางเบิ่ง
นี่คือทางกลับรถซื่อๆเด้
พูดทางด่วนน่ะ
อ ตัวท่องกูจะไม่ทางด่วนตัวนี้แค่ทางกลับรถของคนไทยซื่อๆ
น้องจันอุ้งใจได้ยาเลยเรียกว่าถ้าว่าเป็นพระลุงถามเนาะเพราะว่าน้องจันแต่ก่อนน้องจันคิดว่าตัวนี้เป็นทางด่วนโอ้ย
อ่ะน้องจันนี่เป็นคนอยู่ในถ้ำเด้อเด้สัตว์
แสดงว่าน้องจันเป็นลูกลุงถาม ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป
ไปขึ้นน้องจันขึ้น
ตอนนี้ฮะกสิพาทุกคนขึ้นไปเลยเนาะขึ้นไปเบิ่งมุมสูง
ป้าดเป็น
ป้าไปขี่รถไฟฟ้าสายสีแดงมาเนี่ย
โอ
โอ
ความเร็
้
้
วหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง้
โอ
ไฟแห้งบ่
ขนาดเนาะ
ไว้ซ้ำกันกับรถไฟฟ้าเล่าจีน
โอ
โอ้้
โอ้ย
โอ้ ตอนนี้ได้ขึ้นขั้นไดเรือนแล้วรู้สึกจะไรน้องจัน
รู้สึกว่าเศร้าเมื่อยเนาะ
รู้สึกว่าสะดวกสบายแห้งมันบ่
แม่นสะดวกสบายแห้งบ่คือเดียวเราเนาะอยากย่างขึ้นขั้นไดเด้อเยอะ
ไปไปอยู่ไสกับพี่แต่ขั้นไดเดือน
ไปใส่กับมีแต่ยางขึ้นยางขึ้นสงสัยแบบยอดไปใส่กับมีแต่ขั้นไดเดือนก็เลยขึ้นเลยซะ
จำเป็นอู้เบิ่งที่น้องจัน เห็นบ่ เขาเจ้าใส่เด็กทั้งนั้น เล็กสตันเดท
รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงสถานีหลากสี
โอ้ น้องจันอ่านเก่ง
นี่เครื่องบินเนี่ยบ่นี่เราจะไป
โอ้
โอ้
เบิ่ง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้มาแล้วมาแล้ว
ไม่ยังหาไฟใหม่บ่
ใช้
ควันไฟอีหยังน่ะ
น่าน่าจะเป็นโรงงาน
โอ้
โรงงานอุตสาหกรรม
โอ้ ป้าดเครื่องบิน น้องจัน
บ่โรงงาน อุตสาหกรรมบ่
โรงงานอุตสาหกรรมโรงงานผลิต
บัดโรงงาน
นี่นะน้องเดีย
ถนนปูนถนน
โอป้า
โอ้ งามแห้งอู้แสนใหญ่แห้ง
นี่มาเบิ่งนี่
ด
แต่ว่ามันมีเส้นจราจรนะ เส้นไผเส้นมัน
น้องจันมานับหนึ่ง สองสามสี่สี่เส้นแต่ว่าทางกลางนี่เขาเจ้าบ่ให้แลนเส้นทางกลาง
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก
เจ็ดแปด
เจ็ด แปด
ว่า
แปดเลน
แน่อันเดียวนี่บ่
เส้นเดียวนะฮะแปดเลนแล้วพุ่นจักเส้นหมดสามสี่
โอ้ ป้านั้นประเทศไทยยังรถติดเนาะ
นั่นแหละ
กระยอนว่ารถ
คันว่าประเทศไทยแบบคันรถประเทศไทยไปประเทศลาวเนาะถามว่ารถได้หลายแบบนี้โอ้ยของจันยานไปเศษนี่สมุกซองเออประมาณประมาณหาหกสมุกสามมาไทยมันเนาะเพราะว่าเส้นทางแคบแห้ง
รถเมืองไทยสองร้อยล้านคัน
โอ้ หลายแหง
สองร้อยล้านคัน
เห็นบ่ทางด่วนเห็นบ่เด้ๆแม่นแต่ว่า
แมนแมนแมน
เขาเสียเงินค่าทาง
นี่คือทาง
เสียแต่ว่า
คันจังสี่นะจังเอิญว่าทางด่วนคันจังสี่มันทางขับรถซื่อ
โอ้แบบนี้ต้นนี้ทางขับรถ ต้นนี้ทางด่วนโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วบัดนี้
ๆทางด่วนกับทางอ่าขับรถมันมันต่างกันเนี่ย
เนาะ
ทางด่วนมันจะเห็นแบบใหญ่เพราะว่าทางด่วนนี่สิมีหลายเลน
ผู้ซึกว่าผู้ซึกว่ารถมาแต่ละที่งามแห้งเพราะว่ามันเป็นหลายเลนเนี่ยมาพร้อมกันเนาะน้องจัน
แม่เนาะ
มันจะบ่แม่นขั้นเดียวขั้นเดียวมันแบบหลายแห้งเฮมาก
งามบ่
เขาไปจับความไหวเหรอ
ฮะ
จับความไหว
อ่าอยู่อยู่ อยู่ทางอ่าทางธรรมดาเนี่ยเพิ่นจะบ่บ่บ่ค่อยจับความไว้ดอกเพราะว่ารถแล่นไวบ่ได้
โอ้
ทางทางด่วนมันจะมีจับความไว้
โอ้แบบนี้เนาะ
ไปไปไปสิมาเบิ่ง
ไปเบิ่งอีหยังอีกเนาะบัดนี้
เบิ่งกันหลายๆคนเลย
ใต้สะพานนี่นะลุงลุงเดียวว่าสะออดอีหยังเด้อนี่นะ ใส่แต่เด็กข้างหน้านี่นะป๊าดเด็กกับเด็กไงเด็กหนาดีแท้
เด็กเด็กอย่างดีเลย
อู้หนา
เกรดพรีเมียม
เกรดพรีเมียมของจันวะ
อย่าบอกหยังเลยเรื่องคนบาดเจ้าเนี่ยอย่าบอกหยังบอกเพิ่น
โอ้ยอย่าบอกอีหยังน้องจันบอกเบิ่ง
มาเห็นแบบนี้นี่นี่มาเห็นแบบ
นี่เนาะประเทศเขาก็ยังบอกคนบ้านเฮาเนาะว่าประเทศเขานี่พัฒนาหลายพัฒนาแห้ง และอยากให้ถามว่าเสื้อน้องจันอยากให้มาเห็นกับตาเนาะ
บอก นี่จังหวะถนนทางคนทางธรรมดานี่นี่ทาง
โอ้ทางธรรมดา
อันนี้อยู่ชานเมืองแล้วเนี่ย
โอ้
ซาน
เพราะว่า
ซานเมือง
ทางข้างหน้าแม่นย่านรังสิต
ป๊าด
มุ่งหน้าไปเนี่ยมันจะเป็นย่านรังสิตอันนี้ชานเมืองนะบ่แม่นบ่แม่นกรุงเทพนะ
บ่แม่นกรุงเทพบ่เนี่ย
แม่นบอกมาไปเมื่อวานนี่
โอ้
อันนี้ชานเมืองแล้วของชานเมืองแล้ว
ขนาดว่าแม่นกรุงเทพพี่แม่เอ้ย
มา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 
ป๊าดขนาดว่าแม่นกรุงเทพด้วยเนี่ย
ขนาดบ่แม่นกรุงเทพเนาะ
พออีแม่เอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งคลิปดูเนี่ยขนาดว่าแม่นกรุงเทพเพราะว่า ยิ่งใหญ่กว่าเมือง เมืองของเราที่ว่าเจริญเนาะน้องจัน
แม่นเนาะ
สุดยอดเลย
แม่
ขนาดสะพานร้อยความสะอาดโอ้ โอ้ยอดเลย โอ้
โอ้
จัน
มาแม่ผุนรถตำรวจเป็นบ่หรือว่ารถพยาบาล
รถอาจจะเป็นรถกู้ภัย
ป๊า
โอ้รถกู้ภัย
สมังงามเถอะเด้ สุดยอด
ລົດຫຼາຍແຮງ ແລ້ວກໍງາມแฮง
ได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วเนาะทุกคน ก็คือรายได้ของอ่าพนักงานทำความสะอาดของฝั่งไทยนะทุกคน คือหลักหมื่นหรือว่าสองหมื่นขึ้นไปนะ ถ้าตีเป็นเงินบาทน้องรัฐนะทุกคนก็สิบกว่าล้านนะทุกคน โอ้โห ถือว่าเป็นเวียกงานที่รายได้สูงนะทุกคนสำหรับน้องรัฐนะ ก็คือข้อดีของการทำความสะอาดถนนของฝั่งไทยนะทุกคนก็คือพนักงานเพิ่นนะอ่าถ้าสูงอายุหรือว่าอายุเกษียณนะทุกคนเพิ่นจะมีเงินอ่าเงินกินให้หรือว่าเงินผู้สูงอายุให้ทุกคน อันนี้คือข้อดีของฝั่งไทยนะ คือหลายๆคนนะทุกคนมองข้ามว่าอาการทำความสะอาดหรือว่าเวียกงานนี้เป็นเวียกงานที่สิว่าจั่งใดก็ บางคนหลายๆคนอาจจะมองข้ามทุกคนแต่ว่าน้องรัฐคิดว่าเวียกงานนี้เป็นเวียกที่ซอยชาตินะทุกคนคือทำความสะอาด เพราะว่ามันเฮ็ดให้อ่าประเทศชาติบ้านเมืองดูสะอาดงามตาทุกคน เพราะว่าน้องรัฐไปแต่ละสถานที่นะทุกคนในฝั่งไทยนะทุกคนคือแบบบ่ว่าถนนหรือว่าสถานที่ต่างๆนะของบ้านเพิ่นแบบสะอาดแฮงนะดิทุกคน นี่แหละเนาะทุกคนน้องรัฐต้องขอชื่นชมเนาะฝั่งไทยทุกคน เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาทุกคนมาเบิ่งมาชมเนาะรายได้หรือว่าเงินเดือนของฝั่งไทยทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องรัฐเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย